ครับผมวันนี้ผมวิศิษย์ ตันเปานะครับ บางมดเรซซิ่ง BRD ครับมาแนะนำรถ Revo ที่จะวิ่งรุ่น Revo Pro นะครับวันนี้มาในสีน้ำเงินคาดดำคันนี้ลงแข่งมาแล้วประมาณสี่สนามครับทั้งที่ บุรีรัมย์แล้วก็ตามสนามต่างๆอันดับตอนนี้ก็อยู่อันดับกลางๆตารางครับผมเพราะเป็นการ แข่งแรกๆของเราด้วยแล้วก็เป็นการทดสอบทดลองไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างดีสุดของคันนี้ครับตอนนี้อยู่ที่ เก้าจุดสี่ นะครับก็พัฒนาต่อก็จะเจอกับเครื่องตัวใหม่ระบบส่งกำลังที่พัฒนาขึ้นเทอร์โบชุดใหม่ระบบปั๊มใหม่ตอนนี้กำลังจูนเพิ่มแล้วก็เพิ่มในส่วนต่างๆที่ ขาดตกลงไปรายละเอียดนะครับก็มีข้อเหวี่ยงทำการยืด ยืดข้อยืดชักแล้วก็ลูกสูบลูกโตอะไรประมาณนี้ครับเรื่องของเทอร์โบก็ตาม step ครับก็จะเป็นพวกตระกูล ที เอฟ ศูนย์ แปด แล้วก็ไล่ใบหน้าใบหลังให้มัน match กับเครื่องยนต์เรากล่องนะครับก็จะเป็น อี ซี ยู ครับตัว Redline เพื่อที่จะการ เปิดรอบได้มากขึ้นจาก สี่พัน รอบไปเป็น หกพัน รอบแล้วก็จูนไล่รายละเอียดระบบส่งกำลังก็จะเป็นเกียร์ standard นะครับปรับก็คือเปลี่ยนเป็นไส้เกียร์ dog แล้วก็เป็นเฟืองท้าย ที่เป็นพวก four link ช่วงล่างนะครับก็จะเป็นตามสูตรนะครับก็คือจะเป็นยาง ที่เป็นยางรุ่น Pro สองเจ็ดห้าแล้วช่วงยางหน้าก็จะเป็นล้อเดฟประมาณนี้ครับตามกติกาคอนเซปต์ Racing Mania เราคงจะพัฒนาสินค้าควบคู่กับการทำรถทำเครื่องเพื่อที่จะให้สินค้าเรารองรับกับการแข่งขันได้แล้วก็ลูกค้าก็จะได้เหมือนกับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายคือซื้อไปก็ใส่ได้เลยทั้งรถแข่งรถรถแข่งรถ street ใส่ด้วยกันหมด
ทำไมถึงขยับจากทีแรกที่ลงไปเป็นรุ่นสามพันเนี่ยขยับเข้ามารุ่นใหญ่ขึ้น
อ๋อเหตุผลเดียวเลยครับ อยากเห็นเลขตัวเดียว แล้วมันเท่ดีแต่ก็ต้องแลกด้วย งบประมาณส่วนหนึ่งแล้วก็การหั่น body อะไรประมาณนี้แล้วก็รถมันก็สวยขึ้นที่ชอบนะส่วนตัวส่วนตัว
แต่ตอนนี้เลขตัวเดียวได้แล้ว
ได้แล้วครับเราก็ยังอยากได้เลขตัวเดียวที่มันเลขตัวเลขที่มันน้อยลงอีกภายในก็ตามสูตรนะครับก็ ลดตัดเลาะแล้วก็ เพิ่มความแข็งแรงของ roll bar แข็งแรงมากแล้วก็ดัดดัดด้วยเครื่องดัดไร้รอยคอดมันจะแข็งกว่าปกติประมาณนี้ฝากถึงเพื่อนๆนะครับก็ช่วยเชียร์ช่วยลุ้นด้วยครับ BRD ปีนี้ก็จะ จริงจังกับการไล่รถคันนี้ให้มันสถิติให้มันดีที่สุดสำหรับเราครับฝากถึงเพื่อนๆคู่แข่งรุ่นนี้นะครับก็เตรียมตัวมาให้ดีครับ BRD ครับ ลุยตลอดแล้วก็พัฒนาสินค้าขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ มีอะไรก็ขอเรายืมบ้างนะครับ <laughs> Racing Mania นะครับ มันมากครับ เป็นการเข้าถึงเพื่อนๆ แล้วก็ผมนั่งดูเองครับ ยังมันเลยครับ เลยต้องทำรถขึ้นมาแข่งด้วย สนุกมาก แล้วก็ลุ้นระทึกช่องทางการติดต่อนะครับ ที่เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด เก้า สี่ สอง เก้า อันนี้เบอร์โทรตรงนะครับ แล้วก็ BRD Official แล้วก็ในเพจต่างๆครับ ติดตามได้ boost ตอนนี้ก็อยู่มาสัก เจ็ดสิบ ปอนด์อะไรประมาณนี้แรงม้าก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยบวกลบ เดี๋ยวรอ step ใหม่
ไปต่อ
ไปต่อครับ
เครื่องยนต์เป็นกี่ซีซีนะครับพี่
ตอนนี้อยู่ประมาณ สามพันหนึ่ง สามพันสอง ประมาณนี้ครับ อ๋อ ในผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็จะมี header ท่ออินเตอร์ชุด kit แล้วก็พวกท่อ intake แล้วก็หม้อน้ำอลูมิเนียมอะไรประมาณนี้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆ ก็มีพวก อี จี อาร์ มีอะไรเงี้ยได้หมดเลยครับ หรือว่าอยากได้อะไรก็ผลิตให้ได้